สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โดนัท
อ่ะพร้อมนะครับ
ครับผม
อ่าอัพภูมิพูดถึงงานวันนี้นิดนึงครับที่มาร่วมงานแฟนมีตกันครั้งแรกของเราด้วย
ครับ
ดีใจครับผม ดีใจตื่นเต้นแล้วก็ต้องขอขอบคุณทั้งผู้บริหารแล้วก็ทางโลนัสด้วยนะครับผมที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นมาให้พวกเราด้วยสองคนนะครับ
นะครับก็ดีใจมากครับ ดีใจที่ได้เป็นครั้งแรกเลย แล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากได้ได้เจอแฟนๆนะครับ ขอบคุณทางผู้บริหารนะครับที่จัดกิจกรรมแบบนี้
วันนี้มีเตรียมยังกิจกรรมอะไรยังไงให้แฟนๆบ้างครับ
เอ่อจากสคริปต์แล้วเนี่ยน่าจะมีทั้ง <laughs> ทั้งเกม
ใช่ครับมีโชว์ด้วย
ทั้งโชว์ มีหลายอย่างครับผม ก็ต้องรอติดตามข้างในงานครับผม
ครับ แล้วเมื่อกี้แบบมีเซ็นลายเซ็น
ครับผม มีด้วยครับ มีด้วยครับ
ให้กับแฟนๆ
ใช่ครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวมีกิจกรรมร่วมกัน
แน่นอนครับผม แน่นอนครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวในส่วนของที่เคยแฟนมีตที่ต่างประเทศเล่าให้ฟังหน่อยว่าไปร่วมงานเป็นยังไงบ้างที่บราซิลบราซิล
โหก็หลายประเทศเนาะ
ทุกครั้งก็ใช่ครับทุกครั้งก็แฟนคลับน่ารักมากๆนะครับมันได้เหมือนแบบว่าเป็นกำลังใจที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีเขาอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็
หลายประเทศมากๆจริงครับผม ใช่ครับแล้วก็ทุกครั้งคือไปเราก็แบบอบอุ่นทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามครับ
ต่างกันไหมทั้งสองประเทศทั้งบราซิลทั้งสิงคโปร์
คือความจริงเราไปมาค่อนข้างหลายประเทศเหมือนกันครับผม แล้วก็ทุกครั้งที่ไปก็เรารู้สึกได้เลยว่าแบบแฟนๆทุกคนแบบน่ารักมากๆ แล้วก็แบบว่าคอยต้อนรับพวกเราแบบอบอุ่นทุกครั้งทุกครั้งคือแบบอบอุ่นตลอดครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็ผมว่านี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็น มันเป็นของขวัญสำหรับพวกเราเหมือนกันทั้งสองคน
ใช่ครับ
เรียกได้ว่ากิจกรรมต่างประเทศนี่คือแบบต้องเตรียมเตรียมตัวเตรียมงาน
ครับผม
ให้แตกต่างกันใช่ไหมที่ว่าเวลาไปเจอ
คือแล้วแต่ครับแล้วแต่แล้วแต่ประเทศครับ
ครับทุกครั้งก็เตรียมพร้อมเหมือนกันครับแฟนๆแต่ละประเทศทุกคนคือแฟนคลับเหมือนกันนะครับไม่ไม่ได้แตกต่างกัน
อืม
ทุกคนน่ารักเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ทุกคนก็คอย support ในสิ่งสิ่งที่พวกเราทำต่างๆนะครับดีใจที่ได้เจอทุกๆคนครับ
แล้วแฟนมีตในไทยนะครับนอกจากงานงานวันนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีกิจกรรมแฟนมีตในไทย
อ่าอันนี้เลย อันนี้เลยครับผม
ของผมครับวันที่หกอ่าอ่าวันเกิดวันที่หกครับแล้วก็ตัวงานวันที่สิบพฤษภานะครับผมฝากด้วยครับภูมิวิลล่า Birthday Fan Con ครับ
อืมต้องอ่ารายละเอียดเป็นยังไงที่จะเข้าร่วมได้
อ่าสามารถซื้อบัตรได้ทาง Event Pass นะครับผมที่เดียวครับผมตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับ
มีอะไรมีอะไรพิเศษไหมคะความพิเศษในวัน
พิเศษแน่นอนอยู่แล้วครับผมบอกเลยว่า
อ้าวเฮ้ยโอ้โหสุดๆ
ผมอ่านสคริปต์แล้วมันแบบ
<laughs>
มันเอาอ่ะ มันเอาจริงๆครับผม
ขอบคุณครับพี่ครับ
มีมีอะไรที่คิดว่าแฟนๆไม่ได้เห็นเราจะได้เห็นในวันเกิด
ได้เห็นแน่นอนครับเป็นเป็นเป็นครั้งแรกของภูมิที่ที่ภูมิได้แบบว่า เป็นโชว์เดี่ยวจริงๆนะครับที่ที่ได้ได้ลองทำได้ลองแบบว่าจัดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับก็ทุกอย่างที่ภูมิอยากทำหรือว่าทุกอย่างที่แฟนๆเคยอยากเห็นเนี่ยภูมิจะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็จัดออกมาเป็นโชว์ให้ดีที่สุดครับ
ถ้าเกิดอยากได้ของขวัญวันเกิดอยากได้ของขวัญอะไรยังไงบ้างเราภูมิ
ภูมิไม่ได้ไม่ได้อยากได้ของขวัญอะไรครับอยากให้ทุกคนแค่มาจอยกันแค่นั้นก็พอแล้วครับก็ดีใจที่ได้จัดร่วมกับแฟนๆครั้งแรกในชีวิตของผม
แล้วของพี่อัพล่ะครับพี่อัพให้อะไรภูมิไหมวันเกิด
อะไรนะครับก็
ก็ต้องถามพี่ชายครับผม
ว่าเดินดูในเนี้ยแหละ <laughs> ครับผม
<laughs>
หรือว่าไงหรือว่าเป็นเซอร์ไพรส์เก็บไว้ก่อน
มีเตรียมไว้แล้วครับผมก็
เอาเหรอ
เออ เออไม่บอกก็ไม่มาเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ก็ต้องรอติดตามครับผม
ต้องรอติดตามเนาะ อ่ะแล้วพูดถึงในส่วนของซีรีส์
ครับ
เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่แฟนๆรออยู่นะฮะ
คือ
แฟนๆรู้เท่าไหนเรารู้แค่นั้นครับ
คือ
เอ้า
จริงๆ
เขาเลิกเขาเลิกจะบอกพวกเราแล้วครับเพราะว่าเพราะว่าเขากลัวพวกเราหลุด spoil
<laughs>
นี่พูดจริงๆนะไม่ได้ไม่ได้ล้อเล่นนะผมพูดจริงๆว่าเขาเลิกบอกพวกเราไปแล้วว่าเขากลัวพวกเราหลุด spoil
มันมันแล้วความคืบหน้าล่ะเป็นยังไง
อ๋อเขามีการเตรียมตัวอยู่ครับก็ pre-production กันอยู่
ใช่ครับก็จริงๆนิยายก็กำลังเขียนกำลังทำกันอยู่ครับทุกคือทุกคนทำงานกันหมดครับตอนนี้
ครับผม อืม
ใช่ครับเต็มตัวกัน
อ่าเป็น character แนวไหนบอกใบ้สักหน่อยได้ไหม
character จริงๆใช่ครับ
โหยากมากเลยครับผม เพราะว่า
เดี๋ยว spoil
อืม
หรือว่ายังไงหรือบทบทเสร็จแล้วใช่ไหมบทเสร็จแล้ว
เดี๋ยวมัน spoil
ยังครับบทยังไม่เสร็จ
ยังครับ
อ๋อบทยังไม่เสร็จเนาะ
ใช่ครับเลยยังบอกอะไรทุกคนไม่ได้เพราะว่าจริงๆตัวบทยังไม่เสร็จ
นะครับ คือความจริงแล้วอ่ะทุกครั้งที่เราบอกว่าแฟนๆรู้เท่าไหร่เรารู้เท่านั้นอ่ะคือไม่ได้ไม่ได้ล้อเล่นนะผมพูดจริงๆนะพวกเราพูดพูดจริงๆเออ
เราพูดกันจริงๆนะครับ <laughs>
แล้วเราไทม์ไลน์ที่ว่าคาดว่าจะให้แฟนๆได้ติดตามจะเปิดกล้องหรือจะได้ดูกันปีนี้ไหม
อืม
ทำลายคิดว่าปลายปีอาจจะมีการ ถ่ายทำปะ
ครับผม
ไม่ค่อยทราบรายละเอียดครับผมต้องรอเพราะว่ากลัวพูดไปแล้วมันไม่ตรงไงครับ
เออ
รอทางยืนยันดีกว่าครับทางทีมงานยืนยัน
อืมรอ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 ทางทีมงานยืนยันดีกว่าครับผมครับ
ใช่ครับ
อืมก็คือก็คือแบบ อ่าเตรียมตัวเตรียมอะไร
พวกเราเองก็เตรียมตัวให้พร้อมอยู่ครับผมคือในฐานะนักแสดงเองเราก็พยายามเตรียมตัวให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ครับผมเพื่อเพื่อรับบท
ใช่ครับ
แต่คิวได้แน่นอนใช่ไหม
ที่ที่ได้รับ อ๋อคิวได้อยู่แล้วครับผมคิวได้อยู่แล้วครับผมคิวได้อยู่แล้วครับผม
ได้อยู่แล้วครับ พวกเราพร้อมทำงานครับ
คิวได้อยู่แล้วครับผม
อ่าแล้วมีกิจกรรมร่วมกันอะไรอีกไหมนอกจากอ่าเดี๋ยววันที่หกพฤษภาคมแล้วมีอะไรอีกไหมฮะ
<laughs> ยิ่งเราทำมันอยู่เรื่อยๆอย่าง YouTube ก็ยังถ่ายได้กันอยู่เรื่อยๆครับ
ใช่ YouTube ให้ถ่ายเรื่อยๆก็ติดตามทาง
ใช่ครับ
YouTube ได้ครับผมอัพภูมิพักครับ
เห็นเห็นใน YouTube ไปเที่ยวอยุธยา แล้วก็พาน้องไปทำเล็บเจลใช่ไหม
ใช่ครับทำเล็บเจลฮะ
ครับผม ยังไม่หมดเลยเนี่ยทุกวันเนี้ย
ขอดูหน่อยได้ไหม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วครับล้างไปแล้วครับล้างไปแล้วครับ
<laughs> อันนี้ล้างล้างล้างออกไปแล้วครับล้างไปแล้ว
อ้าวเราไม่ได้เห็นเลย
มันเป็นแรงบันดาลใจจากใครคะพี่อัพหรือว่า
เอ้าแน่นอนเราก็ต้องเจลบอยอยู่แล้ว
น้อง
<laughs> เจบอยครับ แต่ว่าลายแต่ว่าลายนี่เป็นแบบว่าจากพวกเราส่วนตัวเลยว่าชอบแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
กระชากไวนิดนึงครับผม ใช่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  ตามสไตล์ตามสไตล์
เองว่าจะเอาอะไร
เลือกเองครับเลือกเองใช่ครับ
ครับ ครับผม
อัพแล้วตอนนี้พูดถึงอัปเดตนิดนึงคืออ่าทำงานหาเงินมากพอที่จะสร้างบ้านให้คุณยายเรียบร้อยยัง
ก็ก็ยังทำอยู่ <laughs> ก็ยังทำอยู่ครับผมยังทำอยู่
พอยังยังยังไม่พอ
ผมว่าสำหรับเรื่องบ้านแล้วอ่ะพูดจริงๆว่า มีเท่าไหร่มันก็มันไม่พอหรอกครับผมว่าพูดจริงๆเนาะแบบว่าหลายๆคนเชื่อว่าหลายๆคนที่แบบทำบ้านกันอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าสร้างบ้านหรืออะไรเงี้ยหรือว่าซื้อบ้านหรืออะไรเงี้ยผมว่าการทำบ้านมัน มันปปัจเจกว่าหมายถึงว่าสำหรับผมมันปัจเจกมากว่าว่าแล้วแต่ว่าแบบเออเราต้องการอะไรมันมีแบบไหนบ้างอะไรแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยผมว่า เราแค่ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ครับผม
ยังคาดหวังว่าปีนี้ได้ได้ทัน คุณยายไหม
คุณย่าครับผมก็อืม
อ่ะคุณย่าคุณย่า
ก็ ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ก็แต่ก็พยายามพยายามเร่งอยู่ครับเพราะว่าโชคดีว่าเออผู้รับเหมาเป็นเพื่อนผมเอง
ยังยังยังต้องของานอะไรเพิ่มเติมไหมมีงาน
อ๋อของานแน่นอนครับผม <laughs> ผมรับทุกงานอยู่แล้วครับผม
แฟนๆมาให้กำลังใจเยอะเลย
ครับผม
ไม่ได้ออกอีเวนต์คู่กันนานแล้ว
โอ้นาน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 
โอ้ยนานนะนานมากครับนานมาก
ยกเว้น fan meet นะถ้าไม่นับ fan meet ก็แบบ
จะไม่นับแฟนมีตใช่ครับ
เออ
โอ้นานใช่ใช่
นานมากนานมากนานมาก
แฟนๆไทยก็คิดถึงเหมือนว่าเราไปแฟนมีตต่างประเทศสักพักใหญ่เลยเหมือนแบบ world tour ไปเลยใช่ไหมคะล่าสุดเพิ่งกลับมาจากอะไร
ครับผม
สิงคโปร์ครับสิงคโปร์ไปบราซิลแล้วก็กลับมาพักแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปสิงคโปร์ต่อ
สิงคโปร์ครับผมสิงคโปร์
เลยไม่ได้อยู่เล่นสงกรานต์ที่ไทยช่วงนั้น
ครับผม ใช่ครับ
แล้วได้ไปเล่นที่นู่นไหมคะ
ได้เล่นนะผมผมได้เล่นปะเออ
ปกติปกติไม่ค่อยได้เล่นสงกรานต์อยู่แล้วครับ
อ๋อ
ใช่ครับไม่ค่อยได้เล่นสงกรานต์
เออผมก็ไม่ค่อยได้เล่นสงกรานต์อยู่แล้ว
แล้วมีผลงานอะไรอัปเดตเพิ่มเติมไหมครับครับ
ก็มีแน่นอนครับผมแต่ว่าอยากให้เราติดตามครับผมเพราะว่า
แล้วเราติดตาม
บางอย่างก็อาจจะยังพูดไม่ได้จริงๆครับผมแต่ว่ามีแน่นอนครับมีแน่นอนมีให้คนติดตามแน่นอนครับผม
ใช่ครับ มีจริงๆครับมีจริงๆ
เผื่ออัพจะมีเพลงใหม่อะไร
หรือภูมิมีเพลงใหม่อีก
<laughs> เฮ้ยบ้านอ่ะพี่
อันนี้ก็ไม่แน่หรือมีเพลงคู่กันอ้าวก็ไม่แน่
<laughs> เออ
ไม่มีอะไรแน่นอนครับผมก็ฝากรอติดตามครับผม
ว่าอาจจะได้เห็นอะไรนิดหน่อยในวันเกิดน้องภูมิเนาะ
ครับผมใช่ครับ วันเกิดต้องรอดูครับ
รอดูรอดูรอดูวันที่สิบดีกว่าครับผมเออวันที่สิบครับ
อ่าเราดูวันที่สิบ
สุดท้ายนี้ฝากถึงงานนี้
กิจกรรม
นะครับยังไงก็ต้องขอฝากโลนาไปด้วยนะครับผมโลนาเลอบอง
ฝากโลนา
Radiant Serum นะครับผมก็ขอบคุณทางผู้บริหารทุกคนแล้วก็ทางทางแบรนด์เองด้วย
ครับผม ทางผู้บริหารนะครับทางแบรนด์
แล้วก็ที่จัดงานให้เราได้มาเจอพี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกคนในวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณมากครับดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆครับที่ได้มาร่วมงานวันนี้ครับผม
ครับผมก็ ครับผมก็ยังไงก็สามารถซื้อได้ที่ท็อปทุกสาขานะครับผมแล้วก็
ใช่ครับ รายละเอียด
น่าจะ in shelf ที่บิวเทรียมภายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับยังไงก็ต้องขอฝากด้วยทุกคนนะครับผมแต่วันนี้ซื้อได้ที่หน้างานก่อนเลยแน่นอนครับผม
ก็ อ่าแน่นอนอันนี้แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
มากครับขอบคุณครับ
นะครับผมมากนะครับขอบคุณนะครับ